สวัสดีครับ ผม Bombalay ครับ game ที่คุณกำลังรับชมต่อไปนี้นะครับ คือเกม Hearthstone Hero of Warcraft นะครับ วันนี้เราจะเปลี่ยนแนวกันบ้างนะครับ จากการไปเล่น Hunter นะฮะ เปลี่ยนเป็นเล่น Mage แทน Mage เป็น ตัวที่ค่อนข้างจะมีความสามารถในการกวาด minion มาก ใช้ง่าย เล่นง่าย ทุกอย่างก็ง่ายนะครับ แล้ววันนี้เราจะเล่น rank ด้วย rank กับ Mage นะครับ เป็นยังไงครับไปชมกันเลย เล็กซ่า <laughs> เจอ Hunter
You asked for it.
Hunter นี่ตบเราเป็น face ฮันไม่รู้ มันเป็นสาย face ที่โอเคครับ เป็น face ที่เป็นเน้น face อย่างมากครับ เน้นตีเราโดยตรง ขอต้อนรับด้วยไอ้นี่หน่อย <laughs> ขอต้อนรับก่อนเลย ต้อนรับด้วย missile นี่แหละ <laughs> ทีนี้ฝั่งมันจะทำอะไรดี The Con The Con แล้วมันจะ Animal Companion ครับ โอ้ เอาพี่หมีมาครับ โอเค คุณเอาพี่หมีมา ผมก็จั่วสิอย่างนี้
Job's done.
โอเค ยอมยอมหยวนหยวนกันไปก่อน turn หน้าอะไรค่อยว่ากันอีกที อีกแล้วอ่ะ มันเอามาตีสองเลย โอ้โห โอเค ย่อมได้ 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 ขอใช้ไอ้นี่เลยแล้วกัน Frost Nova แช่มัน
Ready for action!
แล้วเอาตัวแทงมา โอเค จบ turn ดูฝั่งมันแม่งโล่สองอันเลยทีนี้ ส่วนของเรามันก็โล่อันเดียวแต่มันก็ตีมันตีไม่ได้นะ เพราะว่าเรา เล่น Frost Nova ใส่เลย <laughs> ไม่ให้มันทำ damage ใส่เราได้นะครับ โหชิมิละ <laughs> โหชิมิโหชิมิเล่น Sturdy Shot ครับ เราโดนโดยตรงไปสองครับ ผลเพิ่งหายฮะทีนี้ ทางที่ดีนะครับ อัดมันก่อนครับ อย่าให้มันตั้งตัวแค่นี้ครับ โอเคมาก โล่กับโล่เหมือนกัน นะครับ ดูซิว่าเราจะตีโล่หรือเปล่า โอ้ มันใช้ครับ พีแรดครับทำลาย2 damage หรือต่ำกว่า แล้วก็โดนไป3แต้มตามระเบียบ นะฮะ ส่งไอ้นี่มาแล้ว จาวาย จะทำยังไงดี เราจะใช้อะไรดี เป็นเราเป็น หรือเราจะทำโมโม่ไม่ได้เหมือนกัน ส่งไอ้นี่ลงมาดีกว่าแล้วก็ยิง ปื๊บเข้าให้จบ turn เราต้องตั้งรับอย่างหนักนะครับ ดูมันก็ยังได้เปรียบอยู่ มันก็มีโล่ของมันอยู่ แล้วมันก็ทำอะไรครับ โอ้โห เพิ่มพลังโจมตีครับ แล้วก็มันไม่ โดนด้วยครับ มันไม่รับความเสียหายตรงนั้นครับ เอาฮากันเข้าไปครับ ทีนี้ อย่าให้ได้อันนี้นะ ต้องเลือกครับ เรา หาเรารู้ I matter จืบเข้าให้ <laughs> เล่นเข้าให้ เหลือแรดไปอีก พอเหลือแรดแล้วจะเหลืออะไรครับ มันจะยิงโดยตรงหรือเปล่า ไม่ตรงแล้วครับทีนี้มันมี โอ้โห คิวคอมมานด์ครับ โดน5แต้มไปเลยทีนี้ เล่นฮอลมาสเตอร์ครับ เปลี่ยนเพิ่มพลังตีกับพลังชีวิตครับ แล้วก็ใส่โล่เข้าไปอีกครับ เวทเราตอนนี้เสียเปรียบมากเลยนะครับ ฮ่าแต่ไม่เป็นไร เรามีนี่อยู่ไพโลมอส <laughs> แล้วพอไพโลมอสปั๊บ นี่ จับเลย โอเค จบ turn ทีนี้ ดูเล็กซ่าว่าเล็กซ่าจะทำยังไง เล็กซ่าจะทำยังไงดี ส่งริเวอร์คล็อกลงมาครับ แล้วก็ส่งใส่ Study Shot ด้วยครับ ใช้ skill ฮีโร่ครับ ตึบเข้าให้ครับ โดนไป4หารู้ไหมครับ ล้างบอร์ด <laughs> มีอะไรทวงอยู่ <laughs> ไม่ต้องห่วงครับมิลเลอร์ พี่มิลเลอร์เราถ่วงได้ครับ Study Shot ครับ ใส่3แล้วก็ Arcane Shot โดนไปอีก2 Event Shot แพ้เลย ตูม เน้นหน้าก็เน้นหน้าจริงๆครับ โอเค ไม่เสียแรงครับผม ขอบคุณครับ โห เป็น mage เหมือนกันเลย
You asked for it.
เป็นหนู mage เหมือนกันเลย
My magic will tear you apart.
อาฮ่าเราเริ่มหลังด้วยรู้สึกอย่างนี้ จะทำยังไงดีครับ ไม่เอาออกครับ มันมีการที่โอเคกว่านั้นแล้วครับ อ่ะ มันจะใช้อะไร โอ้โห บูดูล็อกเตอร์ พี่ครับ พลังไม่เต็มจะใส่ทำไมครับ <laughs> มึงเล่นอย่างนี้ใช่ป่ะ ขอสวนด้วยอย่างนี้แล้วกัน <laughs> ไป2แต้มจบ turn มันจะส่งอะไร เมย์จะเล่นอะไรครับเมย์จะเล่นอะไรครับตอนนี้ เมย์จะเล่นอะไรครับ เมย์ครับเมย์จะเอาอะไรครับ โอ้โหพินไซ summoner ครับ โอ้โห เล่นเน็ต จำความสามารถมันไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราต้องส่งแท้งไปก่อน พลังเราไม่โอเคจบ turn ไปก่อนตอนนี้ จบ turn ของทางเขาไว้ก่อน ทาง mage อีกฝั่งหนึ่งเขาจะเล่นอะไรกับเรา ตอนนี้ secret ครับโอ้โห mage อีเวนต์ถึงเวทกับดักกันชัด แล้วมันก็ตี แค่นั้นแหละครับ เยสนะครับ เอาไปเลยแล้วทีนี้ ส่งลงมาไม่ได้ ส่งลงมาไม่ได้ก็เอานี่เลยแล้วก็เอาไม่ได้ไม่ได้มันต้องเป็นหมู่ก่อน ทีนี้เอานี่เลยดีกว่า ประหยัดประหยัดกันดี เดอะคอน แล้วลงโคโบสจีโอมันเซอร์จบ turn ของ mage อีกฝั่งหนึ่งครับ มีอีกฝั่งจะเอาอะไรมา ไฟบลัสก็โดนหนึ่ง damage ก็ไม่น่าจะอะไรมากนะครับ ดูรูป game แล้วเราก็ยังได้ก็ครึ่งกลางๆครับมันไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันสักเท่าไหร่ มันทำอะไรครับ ฟอร์ดโบส โอ้ยแช่ใส่ character แล้วโดนไป4ฟลึกเลยทีนี้ ฟลึกเลยแต่ไม่เป็นไรอย่าพึ่งเอาปะเอาปะเอาไหม เอาไหม คุณยังไม่มาอย่าพึ่งเอานี่เลยแล้วกัน ยิงใส่ซะเลย ตีใส่เวทกับดัก ไอบาเลีย โอ้โห โอ้โหใส่โล่กับเราซะแล้วทีนี้ เอาโล่ใส่เราทีนี้ ทำอะไรบ่ได้เช่นกันอาคาเน่เมแม็กมิสไซ โอ้เรายังรอดอยู่ไฟบอล ใส่โดยตรงเลย6แต้มโอเค ไม่ได้เลยทีนี้ ตุบพอให้แล้วก็ตี การ์ดมันเหลือใบเดียวด้วยรู้สึกอย่างนั้น มันจะเล่นมันจะยิงใส่เราได้ ที่ไหนอะครับ เราเนี่ย ได้ไม่ได้เราเสียเปรียบตรงเรื่องเลือดนะครับ โอ้ อะไรโอ้โหเอาไฟบอลใส่เรา แต่ mage จะทำไงครับ mage จะทำไงฮะ จะใช้อะไรโอ้ Flame Blast ครับ ชุบชับเลยทีนี้ไม่เป็นไรครับเรามีตัวช่วย ตัวช่วยนี้ช่วยดีด้วย
Give that one your turn to get ready.
ตีไม่ได้ แต่ก็ ใส่เกราะให้มันได้ มันแข็งอยู่มันตีไม่ได้ครับแต่มันใช้เวทใส่เราได้ครับใช้ spell power ครับแล้วก็ฝั่งมันรู้สึก fireball จะหมดแล้วด้วยครับ
I feel
Ripper Golem โอ้ Flame Blast 1ดอก โดนไป1แต้ม ทีนี้จะทำไง turn ของเรา มันมาแล้วครับ
Put this apple on your head.
นับจักเกอร์ จนโดนไปเถอะ ไม่เสียหาย ตี ตีจบ turn มันจะเอาทำอะไรเราเนี่ย มันจะทำอะไรเราครับทีนี้
The gates are open.
โอ้ Lord of Arena ครับ แล้วก็ Flame Blast ใส่ครับ ไม่น่าจะเป็นอะไรมากครับของเราก็มีครับ เรามีไอ้นี่ครับ Pyromorph ครับสาบแกะใส่ได้ ยิง กระหน่ำไปกระหน่ำไปเลย กระหน่ำไปเลยจบ turn มันมือมันเยอะไปมือมันเอามือมาเร็วไปครับรู้สึกอย่างนั้น8-12นะฮะมันจะใช้ Flame Blast ใส่เราได้แต่กลัวอยู่อย่างหนึ่งคือถ้ามันมีเวทล้าง มีเวทล้างสนามอย่าง Flame Strike ก็เตรียมตัวด้งได้เลยครับอ้าว เลนแบ็คแฮนด์ครับ โอ้โห โดนไป1ดอก รู้สึกว่ามันจะเอา ไอ้นี่มาปิดท้ายซะด้วย มันมีอยู่ทางหนึ่ง ส่งไอ้นี่ไปสังเวย แข็งซะเลยครับ ยอมโดนสังเวยไป1ครับห่วงตัวไว้ดีที่สุด ยิง ถล่มไปเลยครับทีนี้ อย่าได้แคร์ อย่าได้แคร์ มันก็แข็งแล้วตอนมันเหลือ2ตอนนี้เราได้เปรียบครับ Geomancer ครับ
Handle it!
Lead Rider ครับ ยังไงต่อครับ Flame Blast ใส่ใครครับใส่เราเองเหลือ6ครับพา ชนะเลยครับวนยอมแพ้ซะเองเย้ เป็นไง เลือดแรงด้วยโอ้โห เสาแห่งซีดักแลนด์ เย้ มันได้เปรียบมากกับช่วงแรกแล้ว ประมาณว่า ตรง mage อะเละมันเละเพราะว่ามันมือมันไม่มีไงครับมือไม่มีมือครับเอาง่ายๆ
Versus
กูเกลียดพี
Anduin. The light shall bring victory.
เล่นกันน้องเจอพีชกูก็แพ้ ควรเอาอยู่ เราเล่น turn แรกแต่รู้สึก กูเกลียดมัน please โอ้ย เอ้ย อะไร จบ turn ก่อนการไม่มี
Job's done.
เล่นตรงนี้ไม่เสียแรงนะเพราะว่า มันจะเสียแรงตั้งแต่ อันดับที่20ลงไปครับ เคยเล่นแล้วด้วยครับ ของมันก็ไม่มีครับแต่ของเรามาแล้วครับ
Ready for action! Job's done.
อะไรนะก็ชายฟุตแมนครับโกชายหรือเปล่าครับ โกชายฟุตแมนครับ ทหารเดินเท้า ถือโล่
What you want?
มันก็มีครับแต่เป็นฟอร์สวูฟแกลนครับ โอ้โหจะยังไงดี <laughs> เหมือนกับว่าใคร พลาดเท่ากับแพ้เนี่ยแหละ <laughs> ตีสองแล้วทีนี้ อารมณ์เหมือนตีอารมณ์ตีสองแล้ว บอกเลยว่าเพิ่มพลังเมื่อจบ turn เมื่อ start turn ของคนนั้นมันจะเพิ่มให้หนึ่งซึ่งง่ายๆคือ จบเรามันก็เพิ่มจบมันเราก็เพิ่มนะครับ เป็นสิ่งที่โอเคมากเลย นะฮะ ควรจะมีใส่กันทั่วบ้าน แต่ต้องดูว่าฝั่งมันมีอะไรครับ Boffin Raptor ครับ เป็นธรรมดาไม่มี skill อะไรกันแต่มันก็เล่นไปแล้วเรียบร้อยครับ เหลือ1-3จะเอาอะไรครับโอ้เพิ่มพลังให้เราด้วย ขอบคุณมวก ลาก่อน โหใช้ไม่ได้อีก โอ้ยโมโหตัวเอง ตีซะเลย จบ turn ไอเนี่ยก็ตีฝั่งเราได้อะครับเพื่อเคลียร์ครับ เพื่อเคลียร์ minion ของเราครับ เพราะว่า รู้สึกการ์ดมือมันจะประมาณ 7-8 ประมาณ7ใบโอ้ส่งซินมาแบนครับส่งพี่กอริลล่ามาแล้วครับทีนี้ ตีเรือตีล้างบอร์ดจบก่อนไหมจะจบไหม พีชจบ turn ของเขาแล้วก็
Tazingo!
นี่ครับของเรามีตัวกันตัวนี้กันได้ดีกว่าชาวบ้านครับแล้วก็ Magnet อนา ใช้ skill เมื่อกี้ไปครับ Arcane Missile ครับ ยิงสุ่ม3ครับโดนซันเมดยิงสุ่มนะครับเลือกไม่ได้ แต่ก็สะใจดีเหมือนกัน ดูว่า พี่กอริลลาจะมีอะไรเอามันจะทำอะไรครับโอ้โห Shadow Word Pain ครับทำลาย minion ต่ำกว่า3ครับเย็ดเคครับทีนี้ ไม่มีอะไรครับตีเขาไปก่อน <laughs> จะเอาอะไรดีวะ สาบแกะก็อย่าพึ่งเลย แต่ว่าการสาบแกะมันเป็นวิธีที่ดีครับ สาบแกะไปเลยครับแล้วก็ เผา จบ turn เผา minion นี่แหละดีสุดแล้วครับตอนนี้ ดูฝั่งพีซกันบ้างครับ ฝั่งพีซมือเราก็มือมันก็เยอะกว่าอยู่ดีครับมือเยอะกว่าเราด้วยซ้ำครับ มือเขาอ่ะเยอะกว่ามือเราตั้งเยอะมือเรามีแค่4ใบ มือเขามี7ใบเขาจะส่งอะไรลงมา <laughs> โอเดอะคอนครับ เพิ่มคริสตัลให้ตัวเองครับ โอ้โหเอาตัวตีแรงๆมาเลยทีนี้ ไม่นะแต่ไม่เป็นไรครับถึงคุณจะมีตัวตีแรงแค่ไหนคุณก็โดนแกะครับ สาบแกะไปเลยครับเฮือกจบ turn คุณมีแกะแค่ไหนแล้วก็สาบได้ครับไม่ง่ายเลยครับหลักการง่ายๆนึกไม่ผมก็ไม่รู้ว่าคอกับส่งไอ้นี่มาแล้วครับฟอร์ดบุ๊กใจแอนฟอร์ดบุ๊กแกรนครับ ใครบอกใจแอนมาโอ้ทุย นะ ปอฟเฟนแรปเตอร์ครับมันก็ลงถึงลงมามันก็ตีไม่ได้ครับต้องตีได้ turn ถัดไปครับ turn ของเราครับ อ่ะถึงเวลาแล้วครับ
I'm ready.
ถึงเวลาแล้ว ใส่เลย จบ turn แค่นี้ มาก็โดนกว่าสิอย่างนี้ เว้นแต่ว่ามันจะมี Shadow Word Play หรือ Shadow Word อีกแบบนึงอะ อะไรบทนะจำไม่ได้ โดน Arcane Explosion ไปสปิลกว่าค่อนข้างจะดีแล้วมันก็ใช้ Holy Smite ครับ Holy Light ใส่2 damage ครับ ใช่เปล่าวะ Holy Smite ใส่2รอบเลยครับ Holy Smite ใส่2รอบเลย แล้วก็ฮิวให้ตัวเองครับ มันจะส่งเอาอะไรลงมา เอาอะไรลงมาอาหา Voodoo Doctor ครับเพิ่มพลังให้ตัวเองอีกครับ จบ turn ของเขาครับ turn ของเราครับ ใช้ได้อยู่นะอันนี้ ก็คิดจะใช้อยู่แหละแต่เอานี่ก่อนแล้วกัน 1 2 3มีอะไรเหลือลงเลย อือฮือ การ์ดมันเหลือบ้านเราเหลือใบเดียวการ์ดของมันเหลือ3ใบ ก็ยังเลอะยังเยอะอยู่เนี่ยเราไม่น่าจะใส่มือมาเลยฮะทีนี้ โอ้กอริลล่า พี่เอากอริลล่ามาทำไมครับ โอ้โห power watch shield ครับเพิ่มพลังชีวิตให้ครับ แล้วก็ฮิวให้อีกครับโอ้โหการจะอึดถึกกันเลยทีเดียว <laughs> สไปเดอร์ทังครับ ไม่เป็นไรมั้งเล่นอย่างเงี้ย ไม่ อย่าเพิ่งใช้ตอนนี้ ไม่ turn หน้ายังไม่ให้ turn ที่จะสามารถ เด็ดขาดได้นะครับ ฮิวให้ฮีโร่โอ้โหฮิวให้6คือภาพเลยทีเดียว ของมันเหลือ15ของเราอ่ะ17ใบนะฮะ โจเยอะด้วยนั่นได้ยินอย่างนั้น มันจะเอาอะไรมาโอ้โหทัตเตอร์ซันคลินิกครับ เพิ่มพลังชีวิตและก็เพิ่มพลังโจมตีให้ มามันมาแล้วล่ะ Hell you sir sir จริงๆ sir sir ใช้เลยดีกว่า แล้วก็ เอานี่ตี
Must attack that minion with taunt.
อ้าว โอ้โหไม่ได้ ยอมไปเถอะแต่ไอ้นี่ครับ บังคับจั่ว3ครับขอบคุณครับได้3เลยทีนี้ โอเคมาก ยิบยิบ มันจะทำอะไรมันจะทำได้ที่ไหนนะครับนอกจากฮิวกับส่งเขามาคงลงมาแล้วก็ใช้ skill เอาไอ้นี่มาอีกแล้วครับ คอฮาวครับแล้วก็ไม้เบรสครับใส่ให้โหใส่ face โดยตรงเลยทีเดียว5จัว เขาจั่วให้เราโอเค เป็น skill บังคับด้วยรู้สึกอย่างนั้น ออกมาแล้วก็ฟอส ไอ้นี่เสีย อ้าว เดี๋ยวดู skill ก่อนสิ โอ้โหถ้าใส่ถ้า เยสโอเค ทวงได้ ทวงมันได้ในเวลาหนึ่ง โอเค จัวขอบคุณมากครับ เพิ่มกำลังการจั่วได้ดีเลยครับทีนี้ มันบอกว่า skill นี้บอกว่าอะไรวะ
Tazdingo! Yeah!
มันบอกว่า อะไรวะจำไม่ได้ โอ้โห ถ้าเกิดการแช่แข็งเกิดขึ้นนะโดนฝังสี่ จำได้ละบริซาโต ใช้ไม่ได้ combo นี้ แต่เอาฟอสโนวาไปกินก่อน อร่อยเหาะ โอ้ ขอบคุณมากครับ Mirror Image ครับ แล้วก็ใส่โคบอสอีก ทีนี้เราก็สามารถกำจัดได้แล้ว กำจัดได้แล้วก็ ลาก่อน กูเอาไว้จั่ว กูเอาไว้จั่ว <laughs> จั่วได้หรออ้อมมาทีหน้า เก็บเด็กไว้จั่วครับทีนี้ ไอ้นี้ก็ทำอะไรเราไม่ได้เช่นกัน ทำอะไรเราไม่ได้เลยครับ โดนเขาติดแช่ โดนติดแช่อยู่ไม่กี่ turn นะฮะ แต่เราเนี่ยเหลือ6ใบครับ จัด Tower Ward เพนก่อนเลย แหม จัด
Tazdingo!
เล่นโลกับเราอีก เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
We must cleanse the Sunwell.
อัสซันเวลส์ หารู้ไหมการจะ <laughs> บังคับจั่ว สนุกสนุกสุขสันต์ในรังมีผึ้งจริงๆ ไม่เป็นไร จัดแข็งให้มัน ตีไม่ได้อีกทีนี้ โหจะอิมเมอร์เมดไม่ได้ ยอม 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 Mirror Image อีกรอบ
Job's done.
<laughs> เป็นไงล่ะครับ โดนเขาเราเป็นคนคุมเนี่ย เราไม่ได้โดนเขาคุม เราเป็นคนคุม เราต้องไม่ให้เด็กหมดด้วย รู้สึกอย่างนั้น โอ้ ส่งไอ้นี่มาเลยครับ โกรูบาชิเบเซอร์เกอร์ครับ เมื่อโดนตีเนี่ย ฮ่าบังคับจั่ว อู้อย่า เอาไปใช้ดีไหมวะอย่าพึ่งเลย
Are you ready for this?
โอเค ใส่โดยตรงเลย
Oh, yes, sir.
โอ้ yes sir
Let me get that.
Let me get back เว้นแต่มันจะมี skill กวาดอะสิครับ skill กวาดอะ ฮิวให้ครับ ก็ยังไม่ตายครับสักทีเดียว แต่มันจะอยู่พ้น turn นี้หรือเปล่า
One shot, one kill.
เหรอจะมันช็อตมัน kill ใส่เรา มันตีไม่ได้นะ มันตีแล้วมันไม่ได้นี่นะ มันไม่ได้ความสามารถมันนะ
One shot.
one shot one kill ไอ้หนูยิงผิดแล้ว เจอ mirror image ปกป้องกูอยู่ มันปกป้องกูอยู่ตอนนี้ ตีไม่ได้ โอ้โหแมม ไมบลาสเลย มันจะใช้อะไร โอ้ power speed shield ครับ จัวด้วยรู้สึก
I must choose quickly.
Is someone injured?
ฮ่าเมื่อฮิวเลยได้จัว แพ้เลย โอ้ เย่ ก็สนุกสนานกันไปนะครับ ถ้า เรา ลองคิดนะว่าถ้าเราเล่น arena เนี่ย แล้วเราลองเล่น arena ดูอ่ะ มันจะสนุกกว่านี้นะ แต่ว่า ผมเนี่ยต้องขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ และถ้าอยากจะให้เพื่อนดูก็แชร์ให้เขาไปนะครับ แชร์ให้เพื่อนดูครับ แล้วอย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe ด้านบนเลยนะครับ วันนี้ก็ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ